ใครที่มองหา Toyota v e l f i หรือรถมินิแวนใช้ในครอบครัวและไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็น Vellfire ปี 2021 นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ราคาหายไปเกินครึ่ง เดี๋ยวเรามาฟังท้ายคลิปกันนะครับว่าวันนี้ทางแตงโมคาร์เราจำหน่ายเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็น Toyota v e l f i ปี 2021 เป็นตัว HYBRID ขับเคลื่อน4ล้อ โอ้โห ออปชั่นเต็มเอียดเลย ไฟหน้าที่ได้มาจากโรงงานจะเป็นไฟซีนอนพร้อมกับไฟ daytime running light แบบนี้นะครับ สวยงามมากสองดวงหน้ากระจังตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับหน้ากระจังจะได้เป็นโครเมียมทั้งชุดเลยจนไปถึงข้างล่างเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งโมเดลิสต้าของแท้นะครับนี่สวยแบบนี้เลยต้องบอกว่าเจ้าของเก่า ถนอมมากนะครับ ใช้ไม่มีรอยเลยนะครับผมนะสีดำสนิททั้งคันนะครับต้องบอกว่าสวยงามมากล้อแม็กขนาด 18 นิ้วจากโรงงานพร้อมยางมิชลินไพเมอร์ซี่ต้องบอกว่ายางนะครับ ปี 2025 เลยยางใหม่สี่เส้น โอ้โหเรียกว่าสุดๆเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้ สวยเข้มดุดันแน่นอนนะครับผม มาดูด้านท้ายนะครับล้อขนาด 18 นิ้วเช่นกันมาพร้อมกับยาง 235 50 18 นะครับผมนะฮะไฟท้ายผมชอบมากของเอกลักษณ์ของ Vellfire นะครับ เป็นไฟท้ายโคมขาวดำแบบนี้นะฮะ แล้วก็สัญลักษณ์ HYBRID E-FOUR บ่งบอกว่าตรงนี้เป็นตัว HYBRID และขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับต้องบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองโอ้โหดีมาก 20กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมนะฮะสเกิร์ตด้านหลังมีให้แล้วแบบนี้เท่ๆมาพร้อมกับนะฮะนี่สปอยเลอร์ท้ายนะครับผมสวยงามมากนะครับฝาท้ายก็นี่สะอาดนะครับใช้งานง่ายครับภายในต้องบอกว่าสามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมเบาะก็เป็น 3 แถวนะครับผมนะฮะรถต้องบอกว่ารถเดิมเลยฮะสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับลูกค้านี้ ลูกค้าออนไลน์ต่างจังหวัดนะซื้อรถเราสบายใจได้นะครับ เราคัดพิเศษให้ลูกค้าทุกคันนะครับผมนะฮะนี่รถเดิมแบบนี้ต้องบอกว่าคันนี้ไฮไลท์อยู่ที่เบาะนะครับเบาะภายในนะครับ เพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าและคู่กลางครับต้องบอกว่าใช้งานง่ายแน่นอนนะครับผมนี่ นี่ครับโอ้โหเบาะไฟฟ้าสบายครับเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะนี่สภาพสวยๆแบบนี้ต้องบอกว่าปี 2021 วันนี้ท้ายคลิปมีราคาดีแน่นอน มีจอ CDM ให้ 2 จอตัวนี้กับสุดท้าย สามารถสะท้อนจอจากมือถือได้และประชุม ซูมกับทุกท่านได้เลยนะครับผมนี่ต้องบอกว่า โอ้โห ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมนะฮะก็แอร์ปรับอุณหภูมิแล้วก็มีสรุปให้ด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตออกทางนี้แล้วกันนะครับผมนี่สำหรับเบาะแถวหน้าความหรูหราไม่น้อยกว่าแถว 2 คือเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมกับตัวรองน่องสำหรับคนนั่งซ้ายมือด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมมาพร้อมกับ cruise control และ lane change assist มีให้แล้ว จอ เป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับผมบอกถึงนะสามารถ connect Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะครับผมต้องบอกว่านะ support ทุกอย่างเลย แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ และสามารถมี auto brake hold ไว้ด้วย หรือขับได้แบบ Eco Mode Power Mode ได้ด้วยลายไม้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าแหมคุ้มค่าจริงๆนะครับผมนะกับคันนี้ปี 2021 กับเลขไมล์แค่ 170,000 โล เช็คประวัติศูนย์ตลอดด้วยนะครับไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับกล้องหลังนะครับนี่ ก็สามารถเปิดเป็นกล้องได้ เปิดเป็นกระจกได้ด้วยนะครับผมนะฮะเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม SOS ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับผมนะฮะส่วนห้องเครื่องเราไปดูขุมพลังกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้จะบอกว่า 2,500 C 150 แรงม้าบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วประมาณ 200 แรงม้า ให้ความแรงและความประหยัดแน่นอนนี่ ต้องบอกว่ารถเราคัดมานะครับรถปี 2021 นะครับนี่มันไม่เคยแกะนะครับลูกค้าออนไลน์ซื้อรถกับเราสบายใจได้นะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบ สติ๊กเกอร์ไฟขวาไฟซ้ายอยู่ครบนะนี่ ลูกค้าออนไลน์เราซื้อกับเราสบายใจได้นะครับ เราคัดมาแล้วทุกคันนะสวยๆวันนี้ มาฟังราคาทีดีกว่านะครับผมนะฮะสำหรับเจ้าโตโยต้า VELLFIRE คันนี้นะปี 2021 นะครับจากราคาป้ายแดงนะครับ3,790,000 บาท วันนี้หายไปเกินครึ่งเหลือเพียง 1,999,000 บาท กับการออกรถแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องดาวน์ไม่ได้บาทเดียวเลยนะครับ อยากได้คันนี้นะครับ อย่าช้านะครับ เรามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ และเรามีบริการจัดให้ฟรีถึงบ้านทั่วไทย และส่งมอบรถฟรีถึงบ้านทั่วไทย และเรายังรับประกันเครื่องเกียร์ทั้งอีก1 ปีเต็ม อยากได้คันนี้อย่าช้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ